จัดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกค่ะ Prem The Journey Presented by YENYEN ของหนุ่มสุดฮอตเปรม วรุศนะคะ โอ้โห แค่เปิดตัวด้วยโชว์แรกก็เรียกเสียงกรี๊ดดังทั้งฮอลล์เลย กับการนำเพลงแล้วก็การแต่งตัวในยุค เก้าสิบ มาเป็นธีมของงานนี้ค่ะ แต่ความหวานก็อยู่ที่เปรมมีการควงคู่จิ้นอย่างบุ๋น นพณัฐมาร่วมย้อนวันวานกับบทเพลงแรกที่เคยร้องคู่ พร้อมขนดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์นอกจากนี้ก็มีเพื่อนร่วมค่ายนะคะ อาทิ พีค ภีมพล บูม กฤตภัค สกุล กัญญาภัค จิด้า จิดาภา และเพื่อนๆในสังกัด StarLaTIZ มาร่วมโชว์อีกด้วยค่ะ
Oh yeah, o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 h yeah. หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง
คือมันตื่นเต้นมากสำหรับเราคือด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราด้วย แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราคิดว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะเหมือนแบบว่าเราต้องโฮเวทีคนเดียวเงี้ยทุกความรู้สึกทุกความกดดันมันก็แบบมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวเงี้ยมันก็ทำให้เราตื่นเต้นครับผมคือมันเลยความกังวลเพราะเราซ้อมก็ตั้งเยอะมันมีแต่ว่าพอมาเจองานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมากกว่า
มีไปแอบดูแฟนๆบ้างยัง
โอ้ผมมาถึงนี่ตั้งแต่หกโมงก็
อืม
ได้ดูแค่บูธด้านหน้าครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม แต่ข้างนอกข้างนอกนี่คือแน่นเลยนะ
จริงเหรอฮะ
แบงค์แบงค์
อ๋อแบงค์แน่นอ๋อ
อ่ายังไงคะนิดนึงนิดนึง
เออ
ช่อใหญ่มากเลย
คือเขาก็อาจจะเออส่งแบบ ตัวแทนแสดงความยินดีมาในรูปแบบแบบเป็นแบงค์ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ ต้องขอบคุณทุกคนครับผมผมก็รักพวกคุณครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ